สวัสดีตอนเช้าที่ประทายพี่น้องจ๋า บรรยากาศ บรรยากาศบ้านเราสดสดชื่น ที่นี่ประทาย สีชมชื่น เก็บภาพบรรยากาศ เออเออ เอาบรรยากาศ นี่ผักอีตูไทย สิเก็บอีตูไทยไปอัน ตากไว้ กะเพรากะเพรา ตะไคร้ อืม มา นี่สิแหละพี่น้องอยู่บรรยากาศอยู่บ้านบักม่วงกระโดกดกปีนี้มาเก็บหมากดอกอีตูไทยนี่นี่เฮาหูดเอา สิเอาไป ปลูกฝรั่งเศสนำ งามคักบ่พี่น้องกะเพรากะเพราบานๆหอมพร้อม
แล้วเอาเอาใส่ในเขา
ที่เด็ดไปตาก อืมโอ้ยไก่น้อยไก่น้อย
เก้าอี้ของหุ่มก่อนอ้อมเธอ
อืม
เธอนะ
เอามาเอามา เอาถือถือหน่อย
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ของหุ่ม
ฮะ อ้อมเล่นไก่น้อย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋เจี๊ยบลูกเจี๊ยบ เด็ดเอาหักเอา เอาไป นำ
นี่ผมเอาไปทำอะไร
แย่เอาไปปลูกอยู่ฝรั่งเศส แย่เอาไปปลูกฝรั่งเศส
เอาไปส่งก็เอาเอาหัวแล้วหมิ่มนอน
ลังมีอยู่ใส่โอ้ยน้ำ
อยู่นี่ต้องบอกมวยเนี่ยกูมา
อยู่ตรงมะม่วง
แมน
ตอนนี้มีบ่
มันบ่มี
ใช่พี่น้องบรรยากาศบ้านเรา สดชื่นพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว
อีกสองมัน เพราะว่าเขาถือใกล้หน่อย
บ่ให้ขับ
เก็บบรรยากาศ
ถูแม่เกลือนี้ แบบว่ายังเสียแบบว่าได้ไปจับ
เอามาเล่นเต
เดี๋ยวจะไปดอก
หืม เก็บกะเพรา
เอาไปเปิดที่ฝรั่งเศส
เอาไปปลูกที่ฝรั่งเศสเดี๋ยวเอาของมา ของมาตัด บ่อืดบ่อยากพี่น้อง
แยกกลมซะแยกกลมเอา
บ่อืด
เอา
บ่อยากบรรยากาศ
ใบกะเพราไปมิ ใบกะเพรา
เก็บภาพ
ไทยไป
อืม
จะจะบอกให้มีแต่คนบอกว่า ของหายากของหายาก
แมนของหายากเก็บภาพบรรยากาศ บ้านเราไว้ เอาไปเบิ่งตั้งหน้าแหละยามคิดฮอดบ้านนะพี่น้อง ยามคิดถึงบ้าน ได้เบิ่งภาพ แล้วสิเอาอัน
ปิดประตูบ่โอ้ย
อืม มาแล้วสิเข้าไปอ่ะ เย็นดีพี่น้องยามมื้อเช้า อืมปล่อยแล้วปล่อยไก่น้อยแล้ว
ยามแลงยามร้อนเลยเนาะ
เออยามแลงนี่ ยางฮ้อน
ปกติยามแลงมันต้องเย็นอยู่แล้ว
แม่น บ้านอยู่ป่า โอ้ต้นบักกอกนี่พี่น้อง
แม่กลมที่ฝรั่งเศสหนาวเหมือนเดิมบ่
ตอนนี้ก็หนาวเหมือนเดิม ฝรั่งเศสอะ เอาบรรยากาศมาพี่น้องเบิ่งขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า